สวัสดีครับผมแมงทับภู ชาแนล นะฮะเรามาดูป้าจำลอง เขาอะไรกันนะฮะเนาะ
ของลงไง
ของขึ้นมันก็แพงไงเนาะ
ของก็คือเก่าครับ
ของขึ้นมันก็ราคาแพง
จะแถลงข่าวใช่ไหม
อารมณ์ไม่ดี
ถ้าสมมติว่า บอค่อยมันเป็นโรคอันนี้อยู่แล้ว เป็นโรคหัวใจอยู่แล้วไม่ไม่พูดค่อยค่อยค่อยต้องพูดอ่ะค่อยถึงจะสว่าง
ตอนนี้ยังไม่สว่าง
ของลงไง
ไม่ต้องไม่ต้องของ
ไม่ต้องเรียกของว่าอะไรวะไทย
ขึ้นแล้ว
ของขึ้น
เอาก็ของอีกนั่นแหละ
ไม่แม่แม่บอกว่า
ขึ้นแล้วต้องมีของ
ขึ้น ขึ้นแล้ว อ่ะ เอฟ ซี น่าจะรู้อยู่
มันก็อยากได้ของนี่ โกโก้ไลท์มากไปหรือเปล่า
โกโก้ไลท์เอาเอานี่ไหมไม่ไหวแล้ว
อ่ะ
ติดไหม
ไม่รู้ครับ
ติดก่อน
ทนไม่ไหวแล้วน้องเอ้ย
แม่ขึ้นเลยไม่ไหวแล้ว เชื่อหนูอืม
ไหวไม่ไหว
อืมไม่ไหวแล้ว แค่นี้พอ
ไม่ไหวต้องแฉ ต้องแฉ
ใช่เนาะ
เขาก็อยู่นี่แหละนะนี่ไม่ได้อยู่โน่นแล้วนะนี่ยัง
ทนนี่ก็ติดนะเว้ยทน
ขอดู
แม่ไม่ไหวแล้วอ่ะเชื่อหนูดิ
ใจศูนย์
ดูดิ
เขาฟังอีสานอีสาน
ปีครับครับผม
ไม่ไหวแล้วต้องแฉ
บอกนึกว่ายายลองศูนย์
ยายลอง
ศูนย์
ศูนย์นี่คนก็เขาก็ติดเหลืองแต่ติดต้องมันติดก็ติดแก้ได้ ไม่เป็นไร
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ
ยายลองไม่เหลือแล้วศูนย์แล้ว
แป๊บหนึ่งนะทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะก็จะผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะ
ยายลองไม่เหลืออะไรเลยเหลือแต่ศูนย์
พี่ตาชิวๆสวัสดีค่ะ
แต่ศูนย์นะ
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
เชิญเลยคุณพี่
ครับ
โอ้ยลืมเอารูปมาให้เจ้าอัดอะ ว่าไงนะ
มันเห็นข้างล่างมันไม่ได้มันไม่ได้มุมมานี่อยู่ตรงนี้ ห้อง
ได้ครับผม
คนอีหยัง ขนาดชูนี่ยังสวยนะ
โอ้ย
โอ้
มาข้างหน้าลูกมา
มันมีไผยกก็ยกเองก็ได้ว่าพอเชียว
เจ็ดนาทีแหละ ยังบ่ไป
ก็ stop ติลาเป็นยูทูบเบอร์ต้องรู้จักการ stop
เครื่องมัน stop ไม่ได้
ลุงจิม
ก็แสดงว่าเจ้า เครื่องอะไรถึง stop ไม่ได้
ไอโพนไอโพน
ไอโฟน
โอ้ย
ไอโฟน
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 ไอโพน
ไอโฟน
เอาไปทิ้งลงน้ำเลยปะ
เอาไปทิ้งลงน้ำอ่ะ
แม่เอาไอแอคไปดีกว่า
ไอโฟนอ่า
เออมาด้านหน้าเลย
อ่าแอมแป้ง
เอายังเอายัง
อ่ะเริ่มยังเริ่มยังเริ่มยัง
นะฮะ
กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ผู้น่ารักและผู้ใจดีและผู้มากดกดกดให้ยายทุกคอมเมนต์ขอบคุณ เมื่อคืนนี้ของยายก็จะลงแล้วก็จะขึ้น
เอา คือหันไปทางพันบัด
อ่าฮะ
แต่วันนี้ก็ทนไม่ไหวแล้วค่ะ
อืม
เออค่อยนะอยู่เมาะเมาะแม่แม่เมื่อวานนี้อยู่อย่างแบบนางเอกค่ะ ที่ดินที่ดอนอะไรก็ให้เขาไปถ่ายทำยายไม่เคยคิดอะไรแต่คอมเมนต์ช่องบางช่องเข้าไปด่าคอยเอ็ดเผลอ เอ็ดเผลอ ฮะเขาบอกว่านอนไม่ได้ชีตาลูกวาว
สิถามเปล่า
เอา ค่อยก็นอนไม่ได้มันก็เรื่องของค่อยเขาก็ไลฟ์สดอยู่ในบ้านค่อยเออแล้วมันไปนักส่วนไหนไม่ทราบค่ะเรื่องนี้ค่อยต้องมาเสเพราะค่อยยังโบแล้วค่ะโบแล้วจิตโบแล้วใจค่ะ คือมาว่าใช้ค่อยค่อยก็บริจาคให้เจ้ามาถ่ายทำอยู่ทุกอย่าง อืมที่ค่อยไม่ออกไปเจ้ายังให้ทั่วลงค่อยฉันตีอืม ที่ค่อยไม่ออกไปนี่ค่อยไม่ออกแล้วเมื่อวานนี้ที่ลุงพลพูดอันนั้นน่ะไม่ใช่ว่าลุงพลไม่ให้มาถ่ายมาถ่ายได้ค่ะแต่ขอรับอนุญาต ทุกคนแหละเหมือนที่ดินที่ยายเมื่อคืนนี้ยายก็ให้น้องน้องสาวยายน่ะเขาเป็นคนทำบุญอยู่แล้วเขาก็ต้องให้มาถ่ายทำเขาก็เลยถามตาถามบอกว่าอืมเขามาถ่ายหนังพี่เออพี่ชายจะว่าไงถ่ายก็ถ่ายไปแล้วแต่ถามว่าถ้าให้เขามาถ่ายเราก็ได้บุญอ่าเขาจะได้โปรโมทบ้านกกอกแน่พาชีคอยเว้าใจบุญให้ได้พาชีคอยก็ได้โคตรว่าเพื่อนใจบุญเออเขามาถ่ายทำอ่ะถ้าเกิดว่าเขาไปด่าเฮาเดชะด่าก็มันเป็นส่วนบุคคลเขาด่าเฮาเขาก็เป็นกรรมของเขาตาถาเขาพูดโอ้ ค่อยก็เดียวเบิ้งจบปริญญาหรือจบอะไรวะที่แช่รถอ่านมักโมมักแต่ง เราฮอดบ่ได้เป็นอย่างเลยเราก็ยังมีความคิดดีที่สุดแต่ที่นี่คนบางคนอยู่ในช่องคุณถอน่ะ คุณต้องบอก เอฟ ซี คุณทีคะว่าไม่ต้องมาด่ายายยายไปทำความเดือดร้อนให้ใครคนบ้านกกอกนี่ก็คือคนบ้านเดียวกันถึงยังไงค่อยก็บ่หักหลังบ้านกกอกแน่นอนถึงว่าเจ้าสิสั่งค่อยหรือบ่สั่งก็แล้วแต่เพราะมันเป็นกรรมของเจ้าเพราะเจ้าสั่งค่อยค่อยบ่ได้สั่งเจ้าเออโอเค เรื่องนี้แต่ว่าเวลา เอฟ ซี เข้ามาเม้มมาด่าค่อยน่ะทำไมต้องไม่ห้าม เอฟ ซี ตัวเองที่ค่อยนี่ค่อยห้ามเลยห้ามไปพูดใส่ช่องเขาแน่นอนไม่ต้องไปพูดเราอยู่ชวนเราเราอยู่เมาะเมาะแม่แม่ไม่ต้องไปว่าเขาไม่ชอบหรือไม่ชอบไม่ต้องไปออกความคิดเห็น เพราะเขายังไม่ได้โหวตกายก็ว่างี้แล้วเมื่อคืนนี้พึบพับพึบพับค่อยแทบจะไม่ได้นอนค่อยอุตส่าห์บอกว่าโอ้โหมาใช้ที่สถานที่ค่อยแต่มาด่าค่อยนี่มันโอเคไหมใครเป็นคนอิจฉาใครกันแน่มันบอกว่ายายนะอิจฉาจนตาลูกวาวนอนไม่หลับ
เจ้าคือหันหน้ามาทางข่อย
เอา มันต้องมีอารมณ์ได้เวลายายเว่า
ข่อยข่อย
หน้าตายายนี่ต้องไป พร้อมทุกอย่างไม่งั้นเขาก็ไม่เรียกว่ามาดามอืม เรื่องจริงแล้วทำไมต้องไปด่าค่อยเขาก็อยู่ในบ้านค่อยเฉยๆเออเมื่อคืนในช่องนั้นน่ะ
ใครด่าเจ้า อ๋อ
เออ
รู้แล้วจ้ะ
เออ
ผู้ชาย ช่วงหน้าเฮือนค่อยจะบอก ผู้ชายไม่เต็มร้อยใช่ไหม
เขาอยู่เขาไลฟ์สดอยู่ในที่หน้าหน้าบ้านค่อยอยู่ในห้างเวทีเขาเลย
อ่า
เขาก็กล้าเข้ามาคอมเมนต์ด่าค่อยเนาะแทนที่มาใช้สถานที่ค่อยแทนที่จะขอบคุณค่อยเออหาว่าค่อยนี่ไปอิจฉาตาโลนแล้วค่อยจะไปอิจฉาเขาทำไม ฮะค่อยอยากถามออกสื่อเลย หนึ่งค่อยไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินอืมสองค่อยก็ไม่ไปอิจฉาตาร้อนใครแน่นอนอันนี้นะสาบานได้เลยเพราะว่าค่อยมีทุกสิ่งทุกอย่างมี เอฟ ซี ล้อมรอบมีคนรักค่อยเออ หน้าค่อยก็ไม่ดำเพราะค่อยใช้ ที พี Skin อืมแล้วสายตาค่อยก็กว้างไกลเพราะค่อยใส่ ลูทินเซ็ตอืมเรื่องนี้นะค่อยต้องขยายแล้วค่อยต้องแสงานนี้นะไม่แสค่อยนอนบ่หลับเพราะค่อยเป็นโรคหัวใจอยู่ เมื่อคืนเนี่ยค่อยก็อดอดตาทาก็รูปเรารูปเราโอ๊ยอดเอามื้ออื่นเดี๋ยวค่อยแส ที่ค่อยมานี่ค่อยไปหาหลานค่อยเข้าโรงพยาบาลมาค่อยก็ไม่ได้มาเออเมื่อเช้านี่ เพราะฉะนั้นนะเขาใช้สถานที่ค่อยแล้วทำไมต้องไปโมเมนต์ด่าค่อย ฮะตกลงใครอิจฉาใครกันแน่ค่อยว่าเออแล้วทำไมไม่ออกมามึงกูออกไปทัวร์ก็ลงกูสิวะ เออมึงโง่หรือมึงฉลาดยายก็ว่างี้ยายก็ทนไม่ไหวแล้วก็บอกไปหากินหญ้าเลย ค่อยก็บอกเขาแค่นี้มันเรื่องอะไรวะเราก็อนุโลมให้เขาใช้สถานที่ แล้วก็มาเม้มด่าเราตกลงมึงจะคืนดีกับกูหรือกูจะคืนดีกับมึงวะ อันนี้เรื่องจริงค่อยเป็นคนพูดแบบนี้ล่ะใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ช่างเพราะว่าค่อยนี่ต้องพูดถ้าค่อยไม่พูดเนี่ยไม่ได้ค่ะ ค่อยก็คือค่อยจะให้ไปพูด เพราะคือเขานะไม่ใช่ค่อยเลย ไม่ใช่ยายจำลองเลยว่าค่ะสวัสดีค่ะอันนี้ช่องยายจำลองนะคะขอบคุณ no เพราะค่อยพูดบ่เป็นค่อยอึดอัดใจ อืม ค่อยอึดอัดใจจะให้ค่อยพูดแบบว่าค่อยจะพูดแบบนี้ค่อยเอาเรื่องจริงอืมแล้วค่อยก็ไม่เคยไปสุงสิงช่องนั้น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 จุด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 ค่อยไม่เคยไปสุงสิงเลย แล้วเหตุไฉนเขาถึงมาสุงสิงช่องค่อย เออมาด่าช่องค่อยมาใช้ซีมาใช้สถานที่ค่อยค่อยอนุโลมให้ยังไม่สำนึก หาว่าเรานี่ไปอิจฉามึงมีอะไรให้กูอิจฉาวะเออมึงก็ไม่มีดีลื่นกูไปเท่าไหร่ดอกอืม ถ้ามีรถเก๋งเครื่องบินนี่เออมาจอดบ้านกกอกจึกเออ อาจจะ ตีนกายนะภาคอิจฉาอันนี้เรื่องจริงแหมพูดมาได้ พูดไม่คิดสมองบักนิกกินเบิดว่ะ ค่อยคิดนะ แล้วลุงที่ว่าลุงไม่ให้มาถ่ายทำลุงเขายังไม่พูดเขาบอกว่าถ้ามาถ่ายก็ต้องอนุญาต อืมเมื่อวานนี้ที่ลุงพูดนะ แต่ว่าโดมมาอะไรนี่ก็เรื่องของลุงไม่ได้เกี่ยวกับยายเด้อมันเป็นเป็นสิทธิ์ของลุงอืมคนทุกคนมีสิทธิ์ไม่ให้ถ่ายก็ได้เพราะมันเป็นที่ส่วนบุคคลจะไปโทษเขาว่าเขานี่มานอนเฝ้าเออหน้าบ้านไม่ให้ถ่าย เอาความคิดที่ไหนวะงงวะคนจบปริญญาตรีไม่เท่ากับคนที่อ่านมักโมมักแต่งเท่าตาถาเลยวะคนไม่ได้ชมภาชีกูเดิมมันพูดจริง เออเขามาถ่ายสถานที่เราก็ให้ถ่ายรถแม่มึงเราจะได้มีบุญส่วนกุศลนั้นพาเราไปขึ้นสวรรค์เราพูดว่าไงโอ้บอกกูตั้งแต่เกิดมาหัวกระทบกันสี่สิบปีจนได้ลูกเต็มบ้านข้อยก็ได้ยินตาถาพูดเข้าหูค่อยมือวานนะถูกจังเลยว่ะ ข้อยก็เลยโมค่ะเออบ่ให้เออก็แล้วแต่เจ้าดอกสถานที่เจ้าเพราะว่าน้องเจ้าค่อยน่ะเป็นพี่สะใภ้ค่อยไม่มีสิทธิ์ที่จะออกเจ้าคิดว่าดีก็คือดี ดีถ้าเกิดว่าเขามาด่าคนนี้เอาด่าก็มันเป็นเวรกรรมของเขาเพราะเขาทำใจไม่ได้อืมเขาไม่รู้จักคิดเจ้าก็บ่ต้องไปคิดอีหยังมากมายแม่มึงเอ่ยเพิ่นว่าเมื่อวานอุ๊ยใจดีทุกคือบ่ไปบวชวะค่อยว่า เมื่อวานนี่คือบ่ไปบวชเจ้าเอ้าบวชปัดคอยก็ขึ้นฮอดเจ้าอยู่เพิ่นว่า เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แล้วค่อยก็เลยอยากมาแฉค่ะ เอ่อต้องบอก เอฟ ซี เจ้าของสิคะถ้าตัวเองดีน่ะอันนี้นะปล่อยให้ เอฟ ซี มาด่าคอยทึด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 มันเรื่องอะไรค่อยไปทำอะไรให้ค่อยยังงงอยู่ ค่อยก็มาถ่ายทำบ้านลุงพลอืมค่อยไม่ได้อยู่กับลุงพลตั้งแต่เมื่อนี้เมื่อวานค่อยอยู่ตั้งแต่น้องไอซ์มาทำอืมแล้วจะให้ค่อยไปอยู่ข้างนู้นข้างนี้ค่อยไม่เป็นคน ค่อยไม่ใช่คนแบบนี้
เป็นยังไง
แน่แน่แน่ รู้จักว่าอันนี้อะไร
ลิ้นสองแฉก
เออเอ้าอืม ค่อยไม่ใช่คนแบบที่จะแบบนี้
วันนี้ลงคลิปนะคะ
ไม่ เด็กหญิงจำลองนี่ไม่ใช่คนแบบนี้บอกความจริงเลยใครจะชอบหรือไม่ชอบก็ต้องมากดไม่ชอบก็ต้องกดชอบก็ต้องกด อืมเอาก็เรื่องจริงเลยไม่ชอบก็ต้องกดเหรอวะ
เข้ามาแล้วเนาะ
ถ้าไม่กดแล้วคุณเข้ามาทำเพื่ออะไร
เข้ามาแล้ว
ก็ต้องเข้ามาเพื่อกดไม่ใช่เหรอ อ่าถ้าไม่เข้ามาแล้วไม่ต้องกดอืมถ้าเข้ามาปวดแล้วยายก็ให้ไปกินหญ้า อืมอย่าหาว่า อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยอย่าหาว่าใจ ยายใจจืดใจดำยายนะให้เผื่อแผ่ทุกคนหมดแล้วแต่ทุกคนตามืดตามัวมองไม่เห็นก็เลี้ยวแต่ เออเพราะฉะนั้นนะคลิปนี้ไลฟ์นี้ทั่วโลกกระจายออกไปเลยเราให้แต่เขามองไม่เห็นว่าเรานี่เป็นคนขี้อิจฉาโน ค่อยเป็นคนไม่อิจฉาดอก แต่ค่อยนะถ้าค่อยได้ว่าแล้วค่อยต้องพูดเรื่องจริงอืมใครกันแน่ที่อิจฉาใครขนาดมาใช้พื้นที่เขายังหามาด่าเขาเฉยกูงงกูงึด อืม เออ งึดหลาย แล้วก็อย่าเข้าข้างตัวเองว่ายายนะอยากไปออกกล้องออกอะไร ยายได้พูดได้ว่าที่ไหนฮะเพียงแต่ยายบอกว่าพูด อันนั้นเฉยมันเป็นอันนี้ของยายเออปุ๊ก ปึ๊กแล้วก็อย่างโง่ค่ะ เออ สลาดขอให้เฉลียวค่ะ เออ อย่าหาว่าไทยบ้านกกอกนี่ ยายจำลองนี่นะ ไม่เหมือนคนอื่น แต่คนอื่นอย่ามาเหมือนยาย ขอร้อง ออกจากปากยายทุกคำเม้มไว้เลย บล็อกไว้เลยมื้อนี้ เพราะว่าความคิดเห็นยายแบบนี้ ยายเจ็บใจนักเมื่อคืนนี้ เออ ไล่อยู่ดีๆ หาว่าเรานอนไม่หลับ อืมอ้าวตีหนึ่งตีสองกูยังลุกมาไล่ มึงทำไมไม่มาพูดวะ กูจะไล่เบิดคืนเมื่อคืนนี่มันก็สิทธิ์ของเรา ถูกไหม อ่า
ไล่ไม่ใช่ไล่
กระช่างค่อยเถอะคันว่าถึกนะบ่แม่นค่อย เออ
ครับขออภัยครับ
อืม
สี่มือนะสี่มือ
หยุด อย่าลิอ่าน จบข่าวค่ะแถลงแล้วพอใจโล่งอก มีอะไรก็พูดไปตามที่มันเกิด เพราะว่าค่อยบ่พอใจแน่เมื่อคืนนี้ค่อยถึงมาพูดเนี่ย ค่อยอุตส่าห์ไปเบิ่งบักบุญรอดย่านบักบุญรอดนะค่อยรีบมาเลยวันนี้นะรีบมา แฉ อืมไอคนที่สมองมันไม่ปกตินะโปรดใช้จักรยานรับชมด้วยวันนี้ จบข่าวค่ะ ขอบคุณทุกช่องค่ะ
โอเคนะครับ
จบแล้ว กำลังกำลังฟังเพลินเลย
นะฮะ
ยังไม่ถึงแปดนาที
สาย
แล้วเจ้าแล้วคนสิบเอ็ด
ค่อยละเกินแล้ว
สายใหม่